เวทมนต์เฮ้ยขับไวม้อนจริงหรอขับไวม้อนมีจริงหรอขับไวม้อนมีจริงหรอไหนดูดิมีอะไรใหม่เปล่าขอดูชัดๆเลยไหนอ่ะกระโดดเหมือนเดิมเนี่ยโจล่างใหม่เลยปะเออร่างสามใหม่เลยเปล่าแน่จริงอะโจล่างใหม่เลยดิ setting is this metropolis that also appeared in the pokemon x and pokemon fittiguy in monuio to make it easier for people and pokemon to coexist a company named quasartico inc is carrying out an urban renewal here we'll get a glimpse into the lives of the pokemon and people of luu อ่าเรารู้อยู่แล้วครับถ้าเราเข้าไปเราจะไปจับโปเกมอนได้แพทแพทแต่ไม่ได้มีเหมือนอาเซอุสนะที่แบบจับไปแล้วกี่ตัวน่าจะไม่มีต้องให้ทำเยอะขนาดนั้นมั้ง เดียวกันอย่าเราเจอโปเกมอนบนหลังคาได้ใครคิดว่า20ปีเราจะได้เห็นวะจับบปเนบนหลังคาได้อุ้ยแต่ดูดิหลังคามีให้จับเยอะอุ้ยตอนคืนมีอะไระอ่ะเยะอ,อะ Highly skilled trainers are invited to participate in a tournament. The ZA Royale. the o y Trainers await in battle zones. ก,ก็ดูให้เมืองมีชิวชีวาขึ้นนะ spotted, ไปการใช้สอยในพื้นที่อย่างประหยัดไม่อย่างประหยัดอย่างคุม้มล่ะนั่นตัวอะไรวะฟอก ไหนไหนมีตัวอะไรตัวตัวอะไรตัวที่แบบโชยดูหน่อยโอ้งซีไปหลงเอยี่ิแรงงเหรอพี่ฮะวิ g แกรนต d เหรอโฟ้กัสด้านไปโท้เยอะนะภาคนี้ Day and Night are two sides It waiting there secrets to seems are even more be uncovered. วิ่งซีเอไม่ใช่ซีเอหมาล่างหมาล่างหมาอ่ะยังไม่มีตัวใหม่โผล่ให้ดูเหรอเรอยากให้เห็นเห็นตัวใหม่สักไม่ใช่ตัวใหม่ดิไม่กล้าตัวเอาแต่เนี่น่าสนใจมากคือมันทำให้เมืองไม่เหมือนเดิมตลอดเวลาไง Please take a look at this.